ก็รู้สึก อบอุ่นพระอาจารย์ก็ดูแลเป็นอย่างดีแล้วก็ สถานที่ก็ เพียบพร้อมอุดมสมบูรณ์แหละทางปากใต้บ้านเรา แล้วก็ญาติโยมก็ ขยันทำทานนะรักษาศีลกัน ก็เป็นโอกาสดีที่บุญทุกคนที่เราควรสร้างท่านโยมเนาะ เพราะว่าบุญเนี่ยพระพุทธองค์บอกว่า ย่อมติดตามตัวเราไป ตราบใดที่เรายังเวียนว่ายตายเกิดเนี่ย เราก็ต้องอาศัยบุญ เพราะบุญเราทำเรามีความสุขไหมท่านโยม มีความสุข ทำบุญมีรอยยิ้ม หรือว่าทำบุญแล้วหน้าบูด ต้องมีรอยยิ้มเนาะ การการที่เราทำบุญเนี่ยแม้กระทั่งเราไม่มี เงินทอง ทรัพย์สมบัติอะไรมากมาย แต่ว่าบุญ การที่เรามีเพื่อนบ้านเราให้เรายิ้มแก่เพื่อนบ้าน เรารักษาอารมณ์ตนเองได้นะก็เป็นบุญนะคุณ เป็นบุญ เราเข้าใจในการสร้างบุญ การที่เราทำบุญ เราต้องเข้าใจว่า บุญตรงนี้แหละคุณโยม สามารถบันดาลนะ ในปัจจุบันชาติที่เราอยู่เนี่ย เราจะมีความสุข เมื่อตัวเรามีความสุข คนรอบข้างก็มีความสุข เพราะว่า อยู่กับเราเขาสบายใจเขาเย็นใจ แปลว่าเรามีความสบายใจเนี่ยคือลักษณะของบุญ แต่ถ้าบุญ คนไม่มีบุญเนี่ย เขาก็จะมีความเดือดร้อนร้อนร้อนใจเนาะ เขาจะมีความไม่สบายใจเราอยู่ใกล้ด้วยแล้วเราเป็นไงเนี่ยอึดอัดไหม ไม่สบายใจ ไม่ชอบ แล้วบุญเนี่ยคุณโยมเราต้องทำเองเนาะ เราทำเอง ใครทำมากก็ได้มาก แย่งกันไม่ได้ ขโมยกันไม่ได้ ถ้าเราฉลาดนะเราก็จะเห็นบุญนะ เราก็จะทำได้ อยู่บ้าน ก็ทำได้เข้าวัดก็ทำได้ แปลว่ายี่สิบสี่ชั่วโมงเนี่ย เราสามารถสร้างบุญได้ตลอดเลย ไม่จำเป็น ว่าเราจะต้องเข้ามาวัด การที่เรามาวัดเนี่ย เป็นการสร้างความสามัคคี ให้แก่ชุมชนชาวบ้านเราเนี่ยมีความสามัคคีพร้อมเพรียงกันเนี่ย เราอยู่บ้าน เลี้ยงลูกเลี้ยงหลานก็ทำได้บุญ รักษาจิตใจกันโยม การรักษาจิตใจเนี่ยสำคัญนะมากกว่าตัวบุญอีก เหมือนเราทำความดี กับการรักษาความดีเนี่ย ยากนักเนี่ย ความดีนี่ทำบุญเราทำ แต่ถ้าเรากลับบ้านไป เราขาดการที่ จิตใจเราไม่ได้รักษา ขุ่นเคืองไหม อยู่วัดสบายใจนะมีความสุข แต่กลับบ้านไป กลับหน้าบูด เป็นไหมคุณโยม ต้องเป็นนะต้องเป็น แปลว่าเรามาวัดเนี่ยกลับบ้านไปเราก็ต้องพยายามรักษารักษา ให้ใจเป็นบุญตลอดทั้งวัน พระพุทธองค์บอกว่าการทำบุญ การทำกุศลเนี่ยควรทำให้ถึงพร้อม การที่เราจะถึงพร้อมในบุญเนี่ย แปลว่าเราต้องรักษา บุญอยู่ที่ใจฉะนั้น การทำทาน ยังไม่ช่วยนะคุณโยมยังไม่ช่วยรักษาจิตใจนะ เพราะเราทำทานเราทำบุญเนี่ย เรายังมีความโกรธอยู่ มีความชังไหมคุณโยม มีความเกลียดอยู่ไหม แต่ว่า บุญตรงนี้ เราต้องพัฒนาขึ้นไปอีกนิดนึง ทาน ศีล ภาวนาเนี่ย สำหรับญาติโยมฆราวาส เป็นหนทางแห่งความสุข แต่ถ้าเกิดเราทำแต่ทาน ศีลเราไม่เอาคุณโยม แม้เราทำทานนะ เราเกิดมาชาติหน้า เราอาจจะรวยอาจจะมีทุกอย่างเพียบพร้อมทุกอย่าง แต่ถ้าศีลเราไม่รักษาจะเกิดอะไรขึ้นนะ เกิดมาพิกลพิการ อวัยวะไม่ครบสามสิบสองเนี่ย มีประโยชน์ไหมคุณโยม ทรัพย์สินเงินทองไม่มีประโยชน์นะ และสิ่งที่สำคัญ การภาวนา การภาวนานี่คือการอบรม ไม่ใช่เป็นเรื่องยากเนาะอบรมจิต สร้างความเห็นที่ใจนะ เราทุกคนที่ยังเวียนว่ายตายเกิดเนี่ยเพราะมีความเห็นผิด ยังเห็นไม่ถูกนะ ถ้าเราเห็นถูก เราก็ไม่ต้องมาทุกข์ ในร่างกายในขันธ์ห้าของเราเนี่ย ลำบากนะคุณโยมมันเป็นทุกข์นะ อาตมาแม้จะอยู่ในวัย ที่ยังหนุ่มเนาะ แต่อาตมาก็ กำหนดเห็นสภาพทุกข์เนี่ย มีอยู่กันทุกคน ถ้าเราไม่มาภาวนา เราจะไม่เห็นนะ เราจะเห็นแต่ความสุข พอเราเห็นแต่ความสุขเนี่ย เราก็ยังยินดีในการเกิด เพราะเรายังไม่เห็นภัยของการเกิดนะ แล้วคนที่ขาดการภาวนาเนี่ยพอเกิดมาต่อไป เขาก็จะเป็นคนโง่นะ สติไม่สมบูรณ์ มีทรัพย์สมบัติ แต่ไม่มีปัญญารักษา อาตมาว่า ก็ไม่คุ้มนะ บางคน เป็นลูกคนรวยนะ ผ่านเงินพ่อแม่ ในที่สุดก็หมด หมดเนื้อหมดตัว เพราะเขาขาดปัญญาในการรักษา ฉะนั้นเราจะเมินไม่ได้เลยทานศีลภาวนา การที่รักษาศีลเนี่ย มันดีกว่าการที่เราถือศีล เรารักษา ตั้งแต่เช้ามากายวาจาเราเนี่ย เรา มีพฤติกรรมยังไงเราดูตัวเองคุณโยม เรายังเบียดเบียนอยู่ไหม ถ้าเราหยุดการเบียดเบียนได้เนี่ย ศีลก็เป็นศีลนะคุณโยม เมื่อกี้เราท่องกังมะยังพันเตนะ ก็เพื่อเป็นกุศโลบาย ว่าวันนี้เรามาขอศีลจากจากพระ พระให้ได้ไหมคุณโยมศีล ไม่ได้นะ เพราะศีลอยู่ที่ตัวเรา กายวาจาเนี่ยเราต้องรักษาเอง ถ้าเรารักษากายวาจาได้นะก็เป็นศีล เดินก็เป็นศีลนั่งก็เป็นศีลยืนก็เป็นศีลนะคุณโยม แม้ทำงานเราก็มีศีลได้ ฉะนั้นศีลทานภาวนาเนี่ย เราต้องพยายามเพิ่มเติม ทำไปพร้อมๆกันมีโอกาส ก็ทำไป บุญกุศล ขึ้นชื่อว่าบุญเนี่ย ทานศีลภาวนาเนี่ยก็เป็นบุญแต่ละระดับเนาะ ทานก็เป็นทานเป็นบุญชั้นต้น ศีลก็เป็นบุญชั้นกลาง แต่ภาวนาเนี่ยเป็นบุญที่สูง เพราะเป็นการอบรม อบรมอะไรอบรมจิตใจ เมื่อเราอบรมจิตใจได้นะ เราก็สามารถควบคุมจิตใจได้ เมื่อเราควบคุมจิตใจได้นะ พระพุทธองค์บอกว่า จิตที่ฝึกดีแล้วเนี่ย ย่อมนำความสุขมาให้ แต่ถ้าเราไม่ได้อบรมไม่ได้ฝึกฝน เราอย่าไปน้อยใจว่า เราอายุมาก ทุกคน มีอายุ เท่ากันคุณโยม แค่วันนี้วันเดียว หลายครอบครัวนะมีการสูญเสียไปมีการพลัดพรากจากกันนะ และถ้าเกิดเป็นเราขึ้นมาในวันพรุ่งนี้นะ ก่อนจะตายนะ ถ้าเราขาดการภาวนาเนี่ยเราจะนึกถึงบุญไม่ออกเลยคุณโยม จิตมันจะถูกความทุกข์นะคุณโยมเวทนาเนี่ย บีบคั้นเรา เมื่อบีบคั้นเราเรานึกถึงบุญไม่ได้ กลายเป็นว่า จิตขณะดับสุดท้ายเนี่ย มันเป็นบาปเนาะ เมื่อเป็นบาป ก็ย่อมเป็นไปสู่ใน ภูมิที่ไม่ดีแน่นอน อายุ คนเราเนี่ยคุณโยม แม้จะมากขึ้นนะทุกวันทุกวัน มีแต่ถดถอยลง เสื่อมลง ความจำก็เลอะเลือนลง ทุกอย่างมีสภาพแต่ถอยคุณโยม แต่ความที่ไม่ถอยเนี่ยเราสามารถเพิ่มได้คือความดีบุญกุศลเนี่ย เราเข้ามาวัด เราจะมาถวายทานกับพระอย่างเดียวไม่พอ <coughs> เราต้องนำคำสอน นำไปประพฤติปฏิบัติ ให้เป็นประโยชน์ต่อครอบครัว แก่สังคม เพราะว่าการที่เราทำบุญกุศลเนี่ย มันจะเกื้อกูล ในภพชาติของเราณปัจจุบันเนี่ย จิตใจเราก็ดีขึ้นทุกวันทุกวันทุกวันสำรวจใจตนเองดู ว่าเราทำบุญเนี่ย กับบาปเนี่ย แต่ละวันแต่ละวันเนี่ย อันไหนมันเกิดมากกว่ากัน บาปนำมาซึ่งความทุกข์ ถึงแม้ไม่มีใครเห็นไม่มีใครรู้ตัวเองก็ทุกข์ร้อนอยู่ในใจ บุญตรงกันข้าม ถึงแม้ไม่มีใครเห็นแล้วก็มีความสุขความสบายใจ อยู่ที่ไหนก็สบาย แม้ร่างกายเป็นทุกข์ แต่จิตใจก็ยังสบาย นะคุณโยมนี่คือการรักษา ให้ใจเป็นบุญ ความสบายความสุขเนี่ย เราอาศัยตัวบุญคุณโยมอาศัยการทำบุญให้มากขึ้น แต่เราต้องมีวิธีการรักษานะ ถ้าเราขาดการรักษาเนี่ย บุญเราก็ทิ้งไว้ที่วัด พฤติกรรมเราก็ ยังเหมือนเดิม ใช่ไหมยังเหมือนเดิม แปลว่าบุญไม่ได้ช่วย ให้นิสัยพฤติกรรมเราเปลี่ยน แต่ถ้าเกิดเราทำบุญพฤติกรรมนิสัยความคิด คำพูด พฤติกรรมเราเปลี่ยนไปเนี่ย อันนี้แปลว่าบุญ ใช้ได้แล้วครับเริ่มใช้ได้ผลแล้ว จากเป็นคนที่ใจร้อนกลับเป็นคนใจเย็น จากเป็นคนที่ตนีนะกลับเสียสละมีเมตตามากขึ้น อันนี้แปลว่า ธรรมะ เริ่มจะปรับเปลี่ยนพฤติกรรมของเราแล้วคุณโยม บุญเริ่มจะเปลี่ยน ลูกหลานก็บอกโอ้ทำไมงงย่ายายเราพ่อแม่เราทำไมเปลี่ยนไป อันนี้แปลว่าเราทำบุญได้ผลนะทำบุญได้ผล ก็พอเข้าใจนะโยม ลักษณะของบุญเนี่ยโยมต้องต้องรักษามีวิธีการรักษา เหมือนเราทำความดีแหละทุกคนทำกันได้แหละ แต่ใครจะรักษาความดีเนี่ย อันนี้ยากนะ ต้องมีวิธีการรักษา การรักษาก็ไม่มีอะไรยากเนี่ย ก็เพียงแค่รู้ว่าเนี่ย ขณะขณะนี้จิตใจเราคิดไม่ดี คิดอกุศลคิดบาป คิดชั่วน่ะ เมื่อเรารู้ปุ๊บ สิ่งพวกนี้มันดับนะ พอมันดับการที่เรารู้เนี่ยแปลว่าเรามีสติ เราก็สามารถได้ฝึกสติไปในตัว บุคคลที่มีสติ ย่อมเป็นคนตื่นนะเป็นคนที่ไม่หลับเป็นคนที่ไม่หลง เราตื่น ถ้าเราขาดสติแปลว่าเรายังหลับอยู่เรายังหลงอยู่ เราเดินมาวัดนั่งรถมาวัด ถ้าเราขาดสติ แปลว่าเรายังหลงอยู่ ยังเป็นผู้ประมาทอยู่ ฉะนั้นตอนที่มีชีวิตเนี่ย ทำบุญ รักษาศีลนะครับ ให้เป็นไปด้วยเรื่องสติ สติคือลักษณะคือการระลึกแค่นั้นเอง ถ้าเราไม่ทำตรงนี้นะ แม้เราทำทานอยู่ก็จริง แต่จิตใจเราไม่รู้ไปไหน ร่างกายอยู่วัด แต่จิตใจอยู่ที่อื่นนะ <laughs> เป็นไหม เป็นนะ นี่แหละ เพราะใจเราไม่ได้อยู่วัด นะก็ฝากไว้วันนี้เป็นเป็นความ รู้ในเพียงเล็กน้อยนะ ก็ขออนุโมทนาบุญก็ขอ อนุโมทนาแก่ญาติโยมทุกคนนั้นที่คอยให้ข้าวให้น้ำ ที่คอยช่วยเหลือ ในการค้ำจุน ในการส่งเสริมในการปฏิบัติธรรมของพระภิกษุ ก็ขออานุภาพแห่งคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์ จงบันดาลให้คุณโยมและครอบครัวมีแต่ความสุขความเจริญในธรรม เจริญด้วยอายุวรรณะสุขภระปฏิภาณธนสารสมบัติธรรมสารสมบัติ เจริญยิ่งในธรรมมีสุขภาพแข็งแรง ทุกท่านทุกคนเทอญ